หัวข้อถัดไปนะครับ การกรองที่ ได้รับการปรับปรุง ผลประโยชน์นะครับ แล้วก็ความท้าทายนะครับ ย่อหน้าแรกเขาบอกว่าการวิเคราะห์ cost benefit นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบกับผลประโยชน์นะครับ <coughs> ซึ่งพิจารณาผลกระทบ ต่อสุขภาพของคนนะครับ จากการควบคุม PM 2.5 เนี่ย พบว่าการทำความสะอาดอากาศนะครับ หรือการฟอกหรือการกรอง หรือการฆ่าเชื้อด้วยอะไรแบบนี้นะ มัน เรียกว่า highly cost effective นะครับ ก็คือ คุ้มค่า ต่อค่าใช้จ่าย คุ้มค่าต่อการลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ มี research project นะครับ มีโครงการวิจัยของ ASHRAE อันหนึ่งนะครับ หมายเลข 1649 เนี่ย ก็ ทำการ ค้น เรียกว่าค้นเอกสารวิจัยนะครับทำ literature search นะครับ ก็ค้นเอกสารวิจัย ในเรื่องของประสิทธิผลของการกรองอนุภาคนะครับ รูปที่2เนี่ยแสดงผลลัพธ์นะครับ ของ รายงานฉบับสุดท้ายของโครงการนะครับ ในรูปของ benefit to cost ratio นะครับ ก็เป็นอัตราส่วนระหว่าง ผลประโยชน์ ต่อค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็ถ้าเขาทำ โดยทั่วๆไปเขาก็จะดูตลอดอายุการใช้งานแหละเนาะ ว่าตลอดอายุการใช้งานเนี่ย ผลประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดู รูปที่2กันนะ